5 ความลับทีมชาติไทยชนะทีมชาติมาเลเซีย หลังจากผมดูบอลจบนะครับ ผมรู้สึกนึกถึงคำนี้ ฟ้าลิขิตไว้แล้ว <laughs> ถ้ามันจะเข้ามันก็ต้องเข้าสิ คือแบบ ของจริงนะครับ ทีมชาติไทยวันนี้ฟอร์มโหดมาก นักบอลไทยแต่ละคนก็แบบโชว์ฟอร์มอย่างโหดนะครับ ซึ่งแบบมีหลายคนจริงๆนะครับ เบนจามิน นิโคลัส สุพนัท กฤษดา โหมาหมดนะครับ ผมคิดว่านะครับ ถ้าเวียดนามเจอทีมชาติไทยด้วยฟอร์มแบบนี้เนี่ย ทีมชาติเวียดนามเละแน่นอนนะครับ หรือทีมชาติเกาหลีใต้ที่เราจะเจอในนัดต่อไปเนี่ย เขาก็ต้องคิดหนักว่าแบบโห ที่ไทยเล่นอย่างนี้เลยเหรอ เอาไงดีอย่างเงี้ย นี่คือจุดที่ได้เปรียบเลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ เราก็จะมาดู ความลับ 5 ข้อที่ทำให้ทีมชาติไทยชนะมาเลเซียกัน ความลับข้อแรกเลยนะครับ เรามีความเข้าใจเกมร่วมกันมากขึ้น ทุกคนรู้หน้าที่ตัวเองและมีแนวทางการเล่นเดียวกัน ก็แต่ละคนที่มาใหม่ๆนะครับ แบบ มาเล่นใหม่ๆอ่ะ มันก็ไม่รู้นะว่าใครเล่นอะไรยังไง ใครได้บอลแล้วจะวิ่งไปไหนอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีแนวทางของแต่ละคนนั่นแหละ แต่มันไม่เหมือนกันไง มันก็เลยมีจังหวะกัก จังหวะติดขัด จังหวะเล่นช้า จังหวะแบบ เฮ้ย ทำไมเล่นช้า คิดช้า ทำช้า อย่างเงี้ย คือ มันไม่มีแนวทางการเล่นเดียวกันครับ ซึ่งการที่จะได้มาซึ่งข้อนี้เนี่ย มันต้องใช้เวลานะครับ ด้วยความที่ว่าของเรานักเตะใหม่หมดเลยอะส่วนใหญ่อะ เล่นด้วยกันก็มีแค่ช่วงซีเกม สังเกตไหมครับว่านักบอลไทยที่เล่นซีเกมอะ ก็จะเข้าขากันได้ดี แต่นักบอลไทยที่มาใหม่เนี่ยแบบ ถ้าไม่ใช่นักบอลไทยที่แบบเก่งจริงๆอะ นิ่งๆจริงๆอะ ก็จะอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนะครับ อย่างนักบอลไทยที่นิ่งจริงๆนะครับ สุพนัท กฤษดาอย่างเงี้ย โอ้โห อย่างนิ่งนะครับ มาถึงปุ๊บเข้าระบบได้เลย พอเรามีความเข้าใจเกมกันมากขึ้นน่ะ ทุกอย่างมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ มันรู้แล้วนะครับว่าใครจะวิ่งไปไหน คนนี้ได้บอลแล้วทำไงต่อ คนนี้ไม่ได้บอลแล้วทำยังไงต่อ ตัวซ้อนตัว1ตัว2 ตัว support ตัวช่วยตัว1ตัว2ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย นี่คือความลับข้อแรกเลยนะครับ ที่ทำให้ทีมชาติไทยชนะมาเลเซียได้ ความลับข้อที่2นะครับ เราพาบอลไปในพื้นที่สำคัญ แล้วใช้ความสามารถเฉพาะตัวนักบอลเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ โดยการเพิ่มตัว support 2 ตัดเกม 2 ถ้าไม่ไหวเตะทิ้ง ก็คือเราพาบอลไปในพื้นที่สำคัญได้ปกติแบบจำได้ไหมครับ แบบ <laughs> ได้บอลขึ้นหลัง ได้บอลเป็นไง อ้าวเพื่อนหาย <laughs> ไม่มีคนมารับบอล เสียบอลเป็นไง อ้าวมีตัวรองตัวเดียว หลุดเฉย แล้วแบบผมเชื่อเลยนะว่าแบบแฟนบอลไทยหลายคนแบบ ต้องลุ้นกับทีมชาติไทยอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะได้ประตูเมื่อไหร่ครับ จะเสียประตูเมื่อไหร่แบบอย่าไม่ <laughs> อารมณ์นี้ป่ะ อารมณ์แบบฮีแบบ นิดเดียวอะไรเงี้ย <laughs> ผมรู้เลยนะครับว่าเป็นยังไงเพราะผมก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละครับอันนี้คือสิ่งที่ ทีมชาติไทยเราอ่ะสามารถที่จะสร้างตรงนี้ได้ดีมากขึ้น เราสามารถพาบอลเข้าไปในพื้นที่สำคัญได้เข้าไปกรอบเขตโทษในกรอบเขตโทษได้หน้ากรอบเขตโทษได้มากขึ้น โอกาสเป็นไงครับโอกาสการยิง ก็มากขึ้นตามโอกาสเป็นประตูก็มากขึ้นตามนะครับ ทีเนี้ย ด้วยความที่ว่าความสามารถเฉพาะตัวของนักบอลเรามันสูงอยู่แล้ว แต่ต่อให้นักบอลมีความสามารถสูงแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีบอลมันก็ไม่มีอะไรนะครับมันก็ไม่ได้ยิงอ่ะก็ไม่รู้จะจ่ายทะลุให้ใคร ผมเชื่อว่าต่อให้โรนัลโดเมสซี่ยิงตรงนั้นแต่ไม่มีบอลมันก็ยิงประตูไม่ได้นึกออกปะ แล้วก็เราเพิ่มตัว support นะครับ2ตัวก็คือตัวที่แบบ ช่วยผู้เล่นในเกมรุกช่วยคนที่มีบอลอ่ะ2คน สมมุติว่าเอกนิษฐ์ได้บอลอย่างเงี้ยก็จะมีคนช่วยเอกนิษฐ์2คน หรือถ้าเบนจามินได้บอลก็ต้องมีคนช่วยเบนจามิน2คน หรือถ้าสุพนัทได้บอลก็ต้องมีคนช่วยสุพนัท2คน อันนี้คือสิ่งที่เห็นชัดเลยนะว่าแบบ สิ่งที่ทำให้ นักบอลมีความมั่นใจเพราะว่าแบบ รู้แล้วนะครับว่าถ้าเสียบอลแล้วอ่ะ ใครจะช่วยแล้วถ้าเกิดได้บอลแล้วอ่ะจะจ่ายให้ใครได้บ้างเพราะว่าแบบมันนัดกันไว้แล้วอ่ะ นึกออกไหม แล้วก็เพิ่มตัวตัดเกม2คนนะครับ ตัวตัดเกมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องอยู่ข้างหลังนะครับไม่ได้อยู่แบบเป็นกองหลังอย่างเดียวนะครับ แต่มันหมายถึงหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเมื่อเกิดเหตุการณ์ขณะหนึ่งขึ้นเช่นแบบ ธนวัฒน์นะครับธนวัฒน์เลี้ยงบอลไปเสียบอลทำไง มาและกฤษดารู้เลยว่าถ้าธนวัฒน์เสียบอลต้องเข้าไปก่อน แล้วเป็นไงต่อนะครับแล้วก็จะมีคนมาลองกฤษดา อีกทีหนึ่งเช่นวันชาติ ชานรงค์หรือนิโคลัสหรือแบบใครก็ตามนะครับคือเขาจะมีหน้าที่ในการ ซ้อนป้องกันเผื่อเหตุการณ์นั้นมันพลาด อย่างมันมีจังหวะหนึ่งนะครับที่แบบ ทีมชาติไทยเสียบอลอ่ะ แล้วก็มีตัว1ตัว2นะครับคอยซ้อนตาม เห็นยืดอย่างนี้นะครับเขารู้นะครับว่าใครจะเข้าบอลก่อน ดังนั้นเราจึงเห็นนะครับว่าแบบเฮ้ยพอไทยเสียบอลปุ๊บเอ้ยเอาบอลกลับมาคืนไวจังอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีการซ้อมมีการแบบคุยกันไว้แล้วนะครับนัดกันไว้แล้วว่าเฮ้ย พอเสียบอลทำงี้นะเฮ้ยพอได้บอลแล้วอ่ะไอ้นี่วิ่งไอ้นี่ขยับอย่างงี้ นั่นคือสาเหตุนะครับที่แบบเรากดดันมาเลได้อยู่หมัด แล้วก็ ถ้าไม่ไหวเตะทิ้ง เพราะว่าด้วยความที่ว่าแดนหลังเรานะครับอาจจะแบบ ยังความสัมพันธ์ ไม่มากพอ หรือว่าในกรณีที่แบบสถานการณ์ที่แบบคู่ต่อสู้มันมากกว่า ผู้เล่นเราในแดนหลังอ่ะ มันก็ต้องเตะทิ้งถ้าต่อบอลปุ๊บถ้านักบอลไม่มีความสามารถมากพอเนี่ยมันแบบ เสียบอลแล้วก็โอ้โหโดนยิงเหมือนตอนเวียดนามอ่ะ ผมคิดว่านะครับ โค้ชโย่งเขารู้ตรงนี้ก็เลยปรับทันทีนะครับแล้วเวียดนามก็มาจริงแล้วมาเลก็มาจริงนะครับ มาถึงก็ เพสกดใส่ พยายามแบบกดดันแนวหลังของเรานะครับ แต่ว่าเราแก้เกมมาแล้วไงก็แบบเตะทิ้งเลยนะครับเตะทิ้งเลยเน้นปลอดภัยเลย ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้เราไม่ต้องกังวลในเกมรับ แล้วก็ผู้เล่นเกมรุกพอได้บอลแบบโยนๆมาอย่างเงี้ยความสามารถเราสูงกว่าอยู่แล้วไงมันก็แบบ ได้วัดกันอ่ะมาดิอะไรเงี้ย แล้วก็ความลับข้อที่3นะครับ เราขยี้จุดอ่อนมาเลคืน จะได้ครับตอนเปิดเกมมาบอกโอ้โหมาเลบุกฝั่งซ้ายเราอย่างเดียวเลยแบ็กซ้ายเราโอ้โห บุกทางนุสบอมอ่ะ แล้ว มาเลตั้งใจบุกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจากนัดก่อนๆอ่ะเรามีปัญหาแบ็กซ้าย คราวนี้พอรู้ว่าเป็นนุสบอมอายุประมาณ18นะครับโอ้โหเข้าทางเลยนะครับ โดนเลี้ยงกินตัวโดนชิงเหลี่ยม แล้วลองคิดดูนะครับนุสบอมอายุ18แล้วผู้เล่นมาเล 2-3 คนไปวนอยู่ตรงนั้นอ่ะ <laughs> มันยิ่งลำบากใจนะครับสังเกตไหมครับว่าแบบโห หลุดบ่อยๆตรงนั้น เราก็เลยต้องเปลี่ยนตัวนะครับว่า เฮ้ยไม่ไหวแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนตัว แล้วก็สิ่งที่เกิดก็คือแบ็กซ้ายของเราแน่นขึ้นนะครับ ทีนี้พอเราแก้จุดอ่อนแล้วนะครับ ทีนี้ถึงตาเราขยี้จุดอ่อนมาเลคืนจุดอ่อนของมาเลตั้งแต่ซีเกมนะครับ คือ แบ็กซ้ายแบ็กขวาเขานะครับ เอาผู้เล่นเก่งๆของเราไม่อยู่ คือถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปเขาอาจจะไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดผู้เล่นเก่งๆอย่างแบบเบนจามินเอกนิษฐ์อย่างเงี้ย สุพนัทอย่างเงี้ยโอ้โห <laughs> แบบ เข้าทีนึงต้อง2คนน่ะ ดังนั้นเนี่ยแนวรับมาเลก็เลยมีปัญหานะครับแบบมันหลุดบ่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า มันต้องคอยระแวดระวังทั้งสองข้างนิโคลัสบ้างเอกนิษฐ์บ้างสุพนัทบ้างแล้วพอผู้เล่นมาเลต้องเข้าบอลเอกนิษฐ์อย่างเงี้ย พอเข้าไปแล้วเนี่ยก็ต้องมีตัวซ้อนตัวซ้อนก็ต้องตามไอ้ตัวที่มันเข้าบอลเอกนิษฐ์ พื้นที่มันก็จะเปิด เพราะถ้าเกิดไม่เข้าไปซ้อนเนี่ยเอกนิษฐ์ดิ้งหลบปุ๊บหลุดเลยอย่างเงี้ย จะเป็นโดยตามแบบนี้นะครับเพราะตามหลักฟุตบอลแล้วมันจะมีหลักว่าเฮ้ย เวลาเล่นเกมรับอะผู้เล่นที่อยู่ใกล้บอลต้องเข้าหาบอลก่อน ส่วนผู้เล่นที่อยู่ไกลบอลคอยซ้อนเอาไว้ เพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้เลี้ยงผ่านง่ายๆแต่อย่างว่าแหละครับนักบอลเรามีความสามารถสูงกว่า การแบบประกบ2คนเนี่ย มันก็ยังเป็นปัญหากับมาเลนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่ ทำให้มาเลโดนเราแบบวิ่งฉีกวิ่งแทงทะลุบ่อยๆเรียกได้ว่าเป็นการเอาคืนที่แบบเป็น2เท่าจริงๆมาเลจี้แบ็กซ้ายเราใช่ไหมเราปิดจุดแบ็กปิดจุดอ่อนแบ็กซ้ายเราปุ๊บคราวนี้เราขยี้แบ็กสองข้างมาเลซะเลย <laughs> ขอเราข้อต่อมานะครับ เรามีเกมรุก ที่หลากหลายมากขึ้น เช่นแบบโยนยาวข้างหน้าเปลี่ยนแกนทะลุช่อง ทะลุช่องทางไหน ทะลุช่องทางปีก กองหน้า แดนกลางสังเกตไหมครับว่า ประตูที่เราได้เนี่ย มันมาจากการทะลุช่องทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนใหญ่อะ คือคำว่าทะลุช่องมันไม่ได้บอกว่าแบบ ส่งลูกเลียดอย่างเดียวส่งลูกโด่งก็ได้ เห็นไหมครับเราเล่นหลากหลายมากขึ้นเวียดทางแนวรับของมาเลก็แบบเอาละมันจะมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะโยนหรือเปล่าแบบ <laughs> เดี๋ยวจะแทงทะลุช่องนี้ไอ้กนิษก็วิ่งวนอยู่ตรงนี้อีกเอาแล้วแบบนึกออกไหมครับแบบพอมันทำอย่างเงี้ยพร้อมกันอะ แนวรับมาเลมันรวนครับมันไม่คิดว่าจะเจอ ไอ้เรื่องแบบนี้มาหรืออาจจะแบบไม่ได้ฝึกตรงนี้มาอย่างเข้มข้นนะครับ ก็เลยรับมือไม่อยู่ บวกกับโดนก่อนอีกอ่ะ <laughs> โดนยิงก่อนนะเรียบร้อยนะครับ มันยิ่งต้องดันแผงหลังขึ้นมาเพื่อกดดัน ที่มันต้องดันเพราะผู้เล่นมันไปเติมขึ้นข้างบนไงเพื่อรอทำประตู ถ้าเกิดกองหลังไม่ดันขึ้นเนี่ย มันก็จะมีตัวช่วยในกรณีที่แบบข้างหน้าไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหลักฟุตบอลเนาะ เราก็เลยเห็นแบบแนวรับมาเลหลุดบ่อยๆนะครับขนาดมีแนวรับ 3-4 คนยังเอาไม่อยู่นะครับ แสดงเห็นนะครับว่าผู้เล่นความสามารถเฉพาะตัวของไทยเนี่ยดีจริงๆแล้วก็ความลับข้อที่5นะครับ คือสปีดบอลของเราเร็วขึ้นในแดนกลางและแดนหน้า ก่อนหน้านี้นะครับคือแบบ ทำไมผู้เล่นเราช้าจังทำไมแบบ เวียดนามเร็วนู่นนี่นั่นนัดก่อนตอนเจอเวียดนามอ่ะใช่ไหมมันเป็นเพราะว่า ข้อแรกเลยความลับข้อแรกนะครับคือความเข้าใจเกมมันยังมีไม่มากพอนะครับ มันยังมีแนวทางไม่อยู่ในแนวเดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเล่นช้ามันจะแบบ หรอกปะได้บอลปุ๊บแล้วไงต่ออะไรเงี้ย ไปไม่ได้แล้วไงต่อ ได้บอลแล้วใครวิ่งได้บอลแล้วเสียบอลแล้ว ใครเข้าก่อนเนี่ยคือแบบมันกักกันอ่ะมันแบบ ยืนงง <laughs> การส่งบอลในแดนกลางแดนหน้ามันก็เลยช้าครับ ที่เราตัวรอดได้เพราะว่าผู้เล่นลูกครึ่งเราแบบ มีความสามารถสูงอยู่แล้วไง รู้ว่าขยับมาอย่างงี้จะมาอย่างงี้ส่งไปนี้คนนี้จะขยับอย่างงี้อะไรเงี้ยคือแบบ มันถูกฝึกมานะครับให้เริ่มมือกับสถานการณ์พวกนี้แหละ พอมันแน่นปุ๊บโอ้โหโดนบีบหมดเลยพวกนี้มันรู้นะครับว่าแบบต้องทำยังไงอ่ะ มันไม่แบบมายืนงงจับบอลแล้วแบบ มองรอบๆตัวส่งให้ใครดีอะไรเงี้ยไม่มีนะครับพวกนี้แบบได้บอลปุ๊บ จับบอลพลิกจับบอล หมุนตัว มีโยกหลอกด้วยเบนจามินผมเห็นบ่อยนะครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่นักบอลไทยส่วนใหญ่ยังฝึกไม่เข้มข้นมากพอผมว่าฝึกแหละ แต่มันไม่เข้มข้นไง เพราะเหตุการณ์จริงก็จะแบบเนี้ย มันจะไม่ง่ายมันแทบจะไม่ใช่สิ่งที่เราฝึกมา เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่แบบ ที่น่าสนใจนะเวลาที่เราจะเอาไปฝึกนักบอลเรา แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับคือใครได้ดู คลิปเก่าของผมนะครับคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมวิเคราะห์ไว้ว่า ไทยจะชนะมาเลเซีย ผมได้บอกเลยนะครับว่าต้องระวังตัวริมเส้นมาเลเพราะว่าแบบ มันเลี้ยงกินตัวมันแบบมันคล่องกว่าแล้วก็เจอจริงๆนะครับ โดนเจาะแบ็กซ้ายก่อนเลย ดีนะครับที่เราแบบเปลี่ยนเกมได้ เราก็เลยแบบกลับสู่โหมดเดิมนะครับ แล้วก็การเปิดบอลจากแดนกลางไม่เกิน3จังหวะเนี่ย ตรงเนี้ย เราก็รับมือไว้แล้วนะครับ เพราะว่าเรามีการบีบไล่บอล pressing แดนหน้าแดนกลางนะทำให้แบบ แดนกลางมาเลยเล่นไม่ถนัด จะส่งก็คือแบบแรงไปบ้างอะติดบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือไปก่อกวนนะครับ ให้เล่นยาก แล้วก็การที่แบบติวเข้มแบ็กสองข้าง มีตัวตัดเกม2ตัวอย่างเงี้ย ผมเห็นชัดเจนเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าแบ็กของเรา นิ่งขึ้น แน่นอนละมันก็จะแบบมีปัญหาทางแบ็กซ้ายใช่ไหมก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับ แล้วก็มีตัวตัดเกม2ตัว อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ สังเกตไหมครับว่า เกมรุกเกมรับของเรามีแผนรองรับ ในกรณีที่สถานการณ์ไม่เป็นใจ อย่างมีตัวตัดเกม2ตัวอย่างเงี้ย ผมว่าโค้ชอาจจะบอกผู้เล่นในเกมรุกของเราอะ เบนจามิน ธนวัฒน์ไหม หรือ เอกนิษฐ์สุพนัทอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเสียบอลไม่ต้องห่วง มีตัวคอยซ้อนมีกฤษดาอยู่ มีชานรงค์มีอะไรอีกมีวันชาติอะไรอย่างเงี้ย มีเคลสัน นึกออกไหมครับ ผู้เล่นในแดนรุกก็จะมั่นใจแล้วเฮ้ย เสียบอลก็มีคนคอยช่วย เราก็เลยเติมเกมรุกกันมันเลยนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสิ่งที่ผมวิเคราะห์ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ซึ่งโดยสรุปนะครับก็จะมี 5 ความลับที่ทำให้ไทยชนะมาเลอย่างแรกคือเราเข้าใจเกมมากขึ้น ข้อที่ 2 เราพาบอลไว้ในพื้นที่สำคัญได้ ข้อที่ 3 เราขยี้จุดอ่อนมาเลคืนนะครับ ข้อที่ 4 เราเล่นเกมรุกหลากหลายมากขึ้น และข้อที่ 5 สปีดบอลเราเร็วขึ้น ในแดนกลางและแดนหน้า ผมเชื่อว่าวันนี้แบบแฟนบอลไทยต้องมีความสุขมากๆนะแบบ ต้องย้อนกลับไปดูไฮไลท์ หลายๆรอบผมยังย้อนกลับไปดูนะครับ แบบโอ้โห ลูกยิงลูกจ่าย ลูก skill เอาตัวรอดอย่างโหด ผมยังอุทานเลยนะครับ แบบ ตอนดูอะแบบโหเท่เท่สุดยอดอะไรเงี้ยแบบเอาเลยอะไรเงี้ย <laughs> เรียกได้ว่าเรียกความมั่นใจให้กับแฟนบอลไทยแล้วก็ทีมชาติไทยได้อย่างดีเลยนะครับ ใครมีคอมเมนต์ยังไง ใครมีความคิดเห็นยังไง แสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับที่เราแสดงความคิดเห็นทั้งหมดก็ เป้าหมายเดียวอ่ะคืออยากให้บอลไทยมันเก่งขึ้นน่ะ อยากให้เราชนะ นั่นคือจุดประสงค์ของแฟนบอลไทย มันอาจจะมีรุนแรงไปบ้างบางคนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ก็แชร์ความคิดเห็นแสดงความเห็นได้เลยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ